ขายของหน้าฝนนี่ก็ลำบากนะครับ ไม่รู้ว่าใครโดนหน้าฝนทุกวันไหมครับ นี้ผมโดนวันเว้นวันก็ค่อยชั่วหน่อยครับ ไม่โดนติดต่อกัน อันนี้เราก็จะต้องขายต่อไปนะครับ เพราะเป็นอาชีพของเรานะครับ อันนี้ผมใช้ที่ตัดพลาสติกนะครับ อันนี้เบานะครับ ก็ไม่ต้องมีคมอะไรมากมายนะครับ เพราะก็ตัดแป้งได้ดีนะครับ อันนี้เราอยู่หน้าฝนอยู่ข้างถนนด้วยครับ เวลาลูกค้าฝนตกทีไรลูกค้าก็หนีกระเจิงกัน แต่ก็ยังต่อสู้ต่อไปนะครับ ใครขายยังไงมีปัญหายังไงก็บอกต่อกันมานะครับ เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันนะครับ ของเราก็มีซาลาเปาปาท่องโก๋นะครับ สองอย่างเองครับ แล้วก็มีพวกนมกระปุก กาแฟสำเร็จรูป อะไรพวกนี้นะครับ ก็พอให้มันขายคู่กันนะครับ แต่หลักๆเลยของเรานี้ก็จะเป็นปาท่องโก๋นะครับ ของเราก็ขายมาก็รู้สึกว่าลูกค้าก็โอเคในรสชาติของเรา แล้วก็บางคนก็ชอบงาด้วยครับ บางคนก็ไม่ชอบงาครับ ก็แล้วแต่คนที่เขาจะชอบนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราเองก็อยากจะเสริมงาให้มีประโยชน์กับการกินนะครับ